มารีวิวเพลาโปรครับเนี่ยครับ เพลาโปร เพลาลอยโปร ใช้ดีครับเบรกใหญ่วิ่งเบาประหยัดน้ำมันครับ ล้อขอบสิบห้าครับ คันนี้ใช้ สิบห้ากว้างเจ็ดห้านะครับล้อโปรครับ ใช้ดีครับไม่ร้อน วิ่งทางยาวสบายครับกระทะหนาไม่ร้อนครับ เพลาลอยโปรภายในลูกปืนใหญ่ครับมีระบบ เอ บี เอส การันตีใช้ดีจริงครับผมใช้อยู่ครับสี่ห้าคันเนี่ยครับ โปร คันนี้ก็สั่งชุดแหนบจัดที่โปรมาเรียบร้อยหมดเลยนะครับเนี่ย ตู้ทึบเรา ต้องเน้นมาตรฐานเพลาลอยเบรกใหญ่ครับ นี่ครับ ช่วงล่างโปรครับ จัดเต็มเลยครับ มีสายเซ็นเซอร์สาย เอ บี เอส แท้เดิมติดรถเลยนะครับเนี่ยเพลาลอยโปรใช้ระบบ เอ บี เอส เบรกใหญ่ล้นเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับดุมเบรกล้นจานเบรกออกมาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ การันตีด้วยคนขับนี่ครับนี่ครับ ใช้ดีครับคนขับ
ยอดสุดยอด
นี่ครับเหยียบเป็นร้อยเบรกได้อย่างใจนึกครับเพลาลอยโปร อุ้ย ทีมงานตู้ทึบ ของเราครับ ไม่ผิดหวังครับใช้เพลาลอยโปรไม่ผิดหลังครับ โปรบรรทุกหนักครับ โปรมีระบบ เอ บี เอส โอเคครับ นี่ครับไม่ผิดหวังครับเพลาลอยโปร แต่ละคันใส่เพลาลอยโปรทุกคันครับ แน่นอนครับ
นึบทุกคัน
โอเคครับใช้ดีครับจากผู้ใช้จริงครับผมใช้อยู่ครับ วิ่งยะลาปัตตานีหาดใหญ่เชียงใหม่เชียงรายขอนแก่นอุดร แต่ผมเน้นใส่ล้อขอบสิบห้าของโปรครับมันไม่ร้อนวิ่งทางยาวประหยัดน้ำมันครับ ยางก็สึกช้ากว่าครับ ผมก็ใส่สามตันสี่ตันนะครับ แหนบตัวใหม่ของโปรนี่ครับ เป็นแหนบสิบล้อนะครับเนี่ย ใหญ่ ใส่ได้สบาย บรรทุก เน้นๆครับ เบรกล้นของโปร เอ บี เอส จัดเต็มครับ นี่ครับ ใช้เบรกใหญ่เพลาใหญ่ไว้ดีกว่าครับปลอดภัยครับ วิ่งบรรทุกหนักทางยาวมัน เบรกได้อย่างใจกว่ากันครับ เพราะผ้าเบรกของโปรเขาผ้าเบรกใหญ่ครับ ถนนเมืองไทยเดี๋ยวนี้ต้องเบรกบ่อยครับเข้าโค้งเข้าอะไรเราเอาเบรกใหญ่ไว้ดีกว่าครับไม่ร้อนครับลงเขาขึ้นเขาครับ ถ้าเบรกใหญ่มันได้เปรียบครับ ลูกปืนของโปรก็เป็นลูกปืนใหญ่ครับ ลูกปืนคู่ใหญ่สองตับคู่ครับผ้าเบรกใหญ่ สบายใจวิ่งไม่ต้องกลัวล้อหลุดครับ เพราะว่าเป็นลูกปืนแบบ เป็นแบบหัวเพลารถหกล้อเลยครับเนี่ย แบบ เขาแบบสี่ล้อใหญ่เลยนะครับเนี่ยใช้อะไหล่อะไหล่เดียวกับ L ทั้งหมดครับเนี่ยใหญ่ครับ ตัวใหญ่มาก